สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลังธรรมชาตินะคะ เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมคนรักสุขภาพ หรือสายวีแกนเขาถึงต้องกินถั่ว5สีกัน มันดีกว่าถั่วปกติยังไง วันนี้เมย์ไม่ได้มาคนเดียวค่ะ แต่พาพี่ก้อง กูรูสายสุขภาพมาช่วยไขความลับนี้ด้วยค่ะ
สวัสดีครับเมย์สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับ จริง ๆ แล้วถั่ว 5 สีเนี่ยไม่ได้มีดีแค่โปรตีนนะครับ แต่ตามตำราการแพทย์ตะวันออก เขายังเชื่อว่าสีของถั่วแต่ละชนิดเนี่ยช่วยบำรุงอวัยวะที่ต่างกันด้วยครับ
โห แค่สีก็บอกสรรพคุณได้เลยเหรอคะพี่ก้อง งั้นเรามาเริ่มที่สีแรกที่หาซื้อง่ายที่สุดเลยดีกว่าค่ะ ถั่วเขียว
ถั่วเขียวเนี่ยถือเป็นธาตุไฟครับเม สรรพคุณเด่นคือแก้ร้อนใน ขับพิษ ช่วยลดความร้อนในร่างกาย ใครที่นอนดึกหรือรู้สึกตัวร้อนๆเนี่ยต้มถั่วเขียวดื่มน้ำจะช่วยได้มากครับ แถมยังมีโพแทสเซียมช่วยลดความดันโลหิตด้วยนะ
อ๋อมิน่าล่ะคะ ผู้ใหญ่ถึงชอบต้มน้ำถั่วเขียวให้กินตอนร้อนๆ แล้วสีขาวล่ะคะ ถั่วขาวที่เขาว่าช่วยลดความอ้วนเนี่ย จริงไหม
จริงครับ เพราะในถั่วขาวมีสารที่ชื่อว่าฟาซิโอลามีน ที่ช่วยไปยับยั้งการเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาล เหมาะมากสำหรับคนที่อยากคุมน้ำหนัก และในทางธรรมชาติบำบัดสีขาวเนี่ยจะเน้นบำรุงปอด และช่วยระบบขับถ่ายครับ
ผ่านไป2สีแล้วนะ มาต่อกันที่สีที่คุ้นหน้าคุ้นตาอย่างถั่วเหลืองบ้างค่ะ อันนี้แม่ดื่มน้ำเต้าหู้ทุกเช้าเลย
เยี่ยมเลยครับ ถั่วเหลืองเนี่ยคือราชาแห่งถั่ว เป็นโปรตีนชั้นยอด มีเลซิตินบำรุงสมอง และมีไฟโตเอสโตรเจนที่ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนในผู้หญิงด้วยครับ ที่สำคัญคือมันช่วยบำรุงม้าม และระบบย่อยอาหารให้ทำงานได้ดีขึ้นครับ
โอ้โห ประโยชน์แน่นมาก และถ้าเป็นถั่วดำล่ะคะ เมย์ชอบกินในข้าวต้มมัด
ในข้าวต้มมัดก็อร่อยครับ แต่ถั่วดำจริง ๆ แล้วมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมาก โดยเฉพาะที่เปลือกสีดำๆนั่นแหละครับ ช่วยบำรุงไต บำรุงเลือด เส้นผม และช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้ดีมาก ใครอยากดูหน้าเด็กต้องไม่พลาดถั่วดำเลยครับ
มาถึงสีสุดท้ายแล้วค่ะ ถั่วแดง สีนี้สีโปรดเมย์เลยค่ะ
ถั่วแดงบำรุงหัวใจครับเม ช่วยเรื่องการไหลเวียนของเลือด ลดอาการบวมน้ำ และมีธาตุเหล็กสูงมาก ใครที่มีอาการอ่อนเพลียบ่อยๆ หรือผู้หญิงในช่วงวันนั้นของเดือน ถั่วแดงคือคำตอบเลยครับ
สรุปว่า เขียวตับแก้ร้อนใน ขาว ปอด บล็อกแป้ง เหลือง ม้าม บำรุงสมอง ดำ ไต หน้าเด็ก แดง หัวใจ บำรุงเลือด ครบ 5 สี 5 พลังจริง ๆ ค่ะพี่ก้อง
วิธีการทานให้ได้ประโยชน์สูงสุด คือควรนำมาผสมกันครับ จะนำไปต้มเป็นธัญพืชรวมใส่น้ำตาลน้อยๆ หรือจะนำไปปั่นเป็นน้ำถั่ว 5 สีดื่มตอนเช้าก็ได้ แต่อย่าลืมแช่น้ำทิ้งไว้ล่วงหน้า 6-8 ชั่วโมงก่อนนำมาต้มนะครับ เพื่อให้สารอาหารแตกตัวและย่อยง่ายขึ้น
เกล็ดลับดีมาก ๆ เลยค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่ก้องมาก ๆ นะคะ ที่มาแชร์ความรู้ ใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และแชร์ไปให้คนที่คุณรักได้เริ่มกินถั่ว 5 สีเพื่อสุขภาพกันนะคะ
และที่สำคัญกินอาหารให้หลากหลาย และออกกำลังกายควบคู่กันไปด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจทดลองทานถั่ว 5 สี สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้านธัญพืชพลังธรรมชาติ หรือโทรสอบถามที่เบอร์ 081-818-9529 ได้เลยครับ
สำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพกายและใจที่ดีครับ